สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะว่าช่องเนยจีจุดนะคะ วันนี้ค่ะก็งงว่าจะมาถ่ายละครไหม <laughs> ไม่ได้ถ่ายละครนะ ก็คือจะมารีวิวตัวละครนะคะ ในละครของเรานะคะ ก็คือ คุณเชื่อไหมว่าผู้ชายสุดหื่นคนนี้ มีแฟนเป็นหญิงสาวสุดฮอตนั่นเอง แต่ก็ไม่รู้จำชื่อเรื่องไม่ค่อยได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยปิ้วมาค่ะเริ่มอย่างแรกนะคะ ก็คือนางเอกของเรา คือนางเอกของเราคือเราน่าจะมีการแนะนำชื่อไปแล้วนะ เพราะว่าฉันเป็นคนตั้งแล้วฉันจำชื่อไม่ได้ไปดูในคลิปเอาเนาะส่วนผู้ชายคือจำได้แต่ชื่อผู้ชายชื่อว่าเบคอน หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเอกหรือว่าคอนหรือว่าก็เบได้ค่ะเดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันเลยนะคะทุกคนก็จะบินไปแบบนี้เลยนะคะ นี่พี่สาวของเรานะคะจะเป็นพี่สาว คือพี่สมศรีนี่พี่สมศรีสวัสดีทุกคนหน่อยสวัสดีค่ะ ก็คือพี่สมศรีก็จะออกบทเยอะหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเยอะส่วนมากจะเป็นพระเอกกับนางเอกเนาะต่อไปก็จะเป็นสองคนนี้เลยนะคะ ที่นั่งอยู่ที่ร้านนะคะนี่ ก็คนนี้นะคะก็ยังไม่บอกชื่อคนนี้นะคะชื่อว่าพี่คุกค่ะ พี่คุกพี่คุกเฉยๆคุกนะไม่มีคำว่าพี่อันนี้พี่มาเบลไม่ใช่พี่เอลค่ะพี่เอลก็คือไอ้สองคนนั้นนะเราอยากไม่อยากตั้งชื่อแต่ผมเขียวๆก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ คือผมคนที่ได้ออกไปแล้วตั้งแต่ EP 1ใช่ไหมก็จะเป็นพี่คนนี้ แล้วก็จะเป็นสองคนนี้นะคะ แล้วก็พี่สมศรีของเรานะคะ แล้วก็ไอคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ คือจะเป็นคนตรงนั้นด้วยแล้วก็คนที่ขี่รถนะคะ แล้วก็ร้านลุงสองคนนั้นนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ ที่ได้ออกไปแล้ว แล้วก็จะเป็นป้าคนนี้นะคะ แล้วก็พี่คนชุดสีชมพูด้วยค่ะที่ได้ออกไปนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ออกแล้วเราว่าจะเอามาออก EP 3นะคะมีคนแรกนะคะเดี๋ยวเราก็จะบินไปเลยก็คือฟ้าที่เราบอกโยนี่อะไรนี่แหละเขาก็จะมาออกแต่ชื่อเขายังไม่ออกเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะฟุ้นฟุ้นฟุ้นคือเราบินเลยนะคะพวกมันอยู่ห้องไหมเนี่ยนี่ค่ะทุกคนทุกคนดูนะเราไม่อยากเข้าไปในห้องค่ะ นี่ทุกคน ทุกคนเห็นคนที่ผมเสียนั้นไหมน่ะไอคนที่มัดผมสองอันแบบนั้นอ่ะใช่นั่นแหละค่ะนั่นแหละจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็คนต่อไปที่น่าจะได้ออกเราน่าจะเอามาเป็นตัวหลักเหมือนกันนะก็จะเป็นพี่คนนั้นแหละค่ะพี่สมศรีของเรานะคะ แงแงแงเราก็จะบินไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวว่าไปก่อนนะ เออเราก็จะเป็นน่าจะเป็นสวนสนุกหรือเปล่าสวนสนุกไม่ได้มานะคะสวนสนุก <coughs> อ๋อแล้วก็ กะ อุ้ย เออ เดี๋ยวหาก่อน คนต่อไปไม่รู้นะคะว่าใครส่งโอเคจะมาอยู่โรงเรียนอนุบาลทุกคนจำได้ไหม ฉากซีนที่สองอะจำได้ไหมเออ อาจจะเป็นโรงต่อไปนะคะ จะเป็นโรงเรียนอันนี้เลยนะคะ คนที่จะได้ออกนะคะ จะเป็นคุณครูสองคนนี้นะคะ นี่ทั้งสองเลย คุณครูทั้งสองคนนี้เลยนะคะ หน้าตาไม่เหมือนกัน เป็นครูอนุบาลแต่เราปัดเด็กครู คุณครูลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เด็กสองคนนี้อาจจะไม่ได้ออก แล้วเราก็คนที่จะได้ออกอีกคน ไปที่ร้านเค้กไหมไม่ต้องค่ะไม่ต้องไปเราขี้เกียจ ก็คือคนที่ขายดอกไม้นะคะ อาจจะได้ออกเพราะว่าเขาสวย ทุกคนเราไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าตัวเขามันเป็นที่กดซื้ออะไม่เข้าใจนะ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คนนี้ไม่ได้ออกหรอก แต่ที่เราบอกว่าจะได้ออกเนี่ย ได้ออกจริงๆ แต่ไม่ได้เป็นตัวหลักแค่เราจะแบบแล้วผู้ชายมันจะมาซื้อดอกไม้อุ๊ยไม่คนที่สองไปอ่ะ อ๋ออีกที่หนึ่งน่าจะออกด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะได้ออกนะ นี่ฉากตรงนี้ นี่นะคะ จะเป็นฉากที่ตรงนี้เลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ยาย โอ้โอ้ ก็อาจจะได้ออกนะคะ ไม่แน่ใจ เราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าจะได้ออกไหม แต่ตัวที่ออกจริงๆเราบอกไปแล้วโอเค ต่อไปค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราไปดูแต่ละอันกันเลยค่ะทุกคน ว่ายว่ายไปกับตุกตุก ปึ๊บ มันคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ ฉากตรงนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรน่าจะไม่ได้ ออกแล้วมั้ง ชื่อ อ๋อ น้องมีน้ำ จะเป็นน้ำ น่าจะไม่ได้ออกแล้วมั้งวะ อันนี้คือเราไม่แน่ใจนะคะว่าน้องจะได้ออกไหม เออ ขี้เกียจแนะนำตัวแล้วว่า ให้เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงได้จะได้ออก ทำไมก็ไม่ได้ออกหรอก พูดเฉยๆเลย แต่ว่าอาจเจอมันผ่านๆนะ เวลาไปสนามเด็กเล่น ทุกคนเขาบอกว่าบ้านในเกมซากุระมันเปิดได้แล้วนะ ไม่ใช่บ้านหลังแบบนี้นะ บ้านหลังแบบนี้มันเปิดได้ยัง คือยังไม่ได้ คือไม่รู้เขาจะสร้างไว้ทำไมนะ เออ เราขอทดลองก่อนนะคะ เดี๋ยวสร้างกลางถนนเลย ไปกันเลยค่ะ อันไหนนะ อันนี้ไหม ไม่ใช่อันนี้ ทุกอย่างมันจะลอยหมดเลยนะคะทุกคน ตรงนี้คือเรายังไม่แน่ใจนะ อันนี้ไหมที่เขาบอกว่ามันเปิดออกได้ เดี๋ยวจะสร้างกลางถนนนะ ฮะ กำลัง ใช่ ใช่ เอาบ้านหลังนี้ น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าเปิดได้เลย เนี่ยเขาบอกว่ามันเปิดได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช่เปิดแบบนี้หรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ๋อ มันไม่ใช่เปิดแบบนี้ ไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจ มันโคตรไม่เข้าใจนะแก โอเค เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็คือคลิป ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย เออ นี่ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม นี่จ้า ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะนะ ดูจ้า ไม่ได้เปลี่ยนชุด เห็นไหม ไม่ได้เปลี่ยนชุดนะทุกคน ฉันไม่ได้เปลี่ยนชุด ไม่ได้เปลี่ยนชุดจริงๆ ดูดิ ขนาดรองเท้าฉันยังไม่เปลี่ยน รองเท้ามันเปลี่ยนไม่ได้ ทรงผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะ เห็นไหม เสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ย เราเจอกัน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย